และแน่นอนนะคะ วันนี้เป็นวันพุธเรากินละมุดและดูซีรีส์รักนี้ชั่วนิจนิรันดร์กันนะคะ แน่นอนออกอากาศตั้งแต่ 3 ทุ่มเป็นต้นไปทางช่อง True Asian Series นะคะ True Vision 56 นั่นเอง มีคืนนี้และมีวันพรุ่งนี้ เดี๋ยวไปชมตัวอย่างกันว่ามันจะเศร้าซึ้งขนาดไหนค่ะ
กลับไปอยู่กับเขา ไปอยู่กับพ่อแม่ของแก ไป บ้านนี้ไม่มีอะไรให้แกอีกแล้ว
ผมกับพิชา เรากำลังจะแต่งงานกัน
คุณพัด
อาจจะเป็นเพราะกีตาร์เศร้าๆก็ได้นะ ดูทีไรมัน หดหู่แอบจะร้องไห้ทุกทีเลยค่ะ ว่าแล้วนะคะ อย่าลืม 3 ทุ่มย้ำอีกทีช่อง True Asian Series ติดตามกันให้ได้นะคะ